ฟังก่อนนอน เพื่อนรักแอบรักเพื่อน นอร์เทิร์นดีปหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางภูเขาหิมะมีเพื่อนสนิทสองคนชื่อพีพีและไทเกอร์ พวกเขาแยกกันไม่ออกตั้งแต่เด็ก แบ่งปันเสียงหัวเราะการผจญภัยและความฝันขณะที่หมู่บ้านนอร์เทิร์นดีปเตรียมต้อนรับปีใหม่ อากาศอันน่าหลงใหลก็อบอวลไปทั่วท้องถนน และบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความหวังและความสุขก่อนวันปีใหม่ ทีทีและไทเกอร์พบว่าตัวเองยืนอยู่ใต้ดวงดาวระยิบระยับและจ้องมอง ท่ามกลางครุฑปกไม้ไฟอันตรการตาที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า ในช่วงเวลาอันมหัศจรรย์นั้นหัวใจของพวกเขารู้สึกถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่านอย่างท่วมท้น ราวกับว่าโชคชะตากระซิบบอกพวกเขา กระตุ้นให้พวกเขาแสดงความรู้สึกลึกๆ ด้วยมือที่สั่นเทาและรอยยิ้มที่ประหม่า ทีทีและไทเกอร์หันหน้าเข้าหากัน สายตาของพวกเขาสบกันเข้าใจกันลึกซึ้งและความรักอันลึกซึ้งในช่วงเวลานั้นเอง ทั้งคู่ตระหนักได้ว่าความผูกพันของพวกเขาเป็นมากกว่ามิตรภาพ มันเป็นความรักที่เบ่งบานอย่างเงียบๆตลอดหลายปีที่ผ่านมารอเวลาที่เหมาะสมที่จะถูกเปิดเผย เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน ทีพีรวบรวมความกล้าและสารภาพรักต่อไทเกอร์อย่างแผ่วเบา ไทเกอร์รู้สึกประหลาดใจที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ เขาแอบมีความรู้สึกแบบเดียวกันกับพีพีแต่ไม่กล้าพูดออกมาดังๆ อากาศปะทุด้วยความคาดหวังขณะที่หัวใจของพวกเขาเปิดออก ประสานจิตวิญญาณของพวกเขาและปิดผนึกความรักของพวกเขาด้วยคำสัญญา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพีพีและไทเกอร์เริ่มต้นการเดินทางที่น่าทึ่งด้วยกัน ความรักของพวกเขาส่องสว่างเส้นทางของพวกเขาราวกับดวงดาวนำทาง หมู่บ้านนอร์เทิร์นดีปเฉลิมฉลองเรื่องราวความรักของพวกเขา กอดพวกเขาโดยไม่มีการตัดสินหรืออคติ ความรักไม่มีขอบเขต และเรื่องราวของพวกเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นยอมรับตัวตนที่แท้จริงและทำตามหัวใจของตน เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีทีพีและไทเกอร์ได้สร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจและความสุข เรื่องราวความรักของพวกเขากลายเป็นตำนาน เตือนใจทุกคนว่ารักแท้กำลังหาทางไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร พวกเขายังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับหมู่บ้าน แบ่งปันภูมิปัญญาและเผยแพร่ความสุขในทุกที่ที่พวกเขาไป ดังนั้นในหมู่บ้านนอร์ทันดีฟแห่งนี้ ที่ซึ่งความฝันเป็นจริงพีพีและไทเกอร์ได้พิสูจน์ว่าความรักไม่มีขีดจำกัด เรื่องราวความรักของพวกเขาอยู่เหนือกาลเวลา เตือนใจทุกคนที่ได้ยินว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพลังแห่งความรัก และพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป โดยมอบของขวัญในแต่ละวันและเฉลิมฉลองความรักของพวกเขาในทุกๆวันปีใหม่
จบบริบูรณ์
ฟังก่อนนอน พลังแห่งความรักที่ว่า หมู่บ้านเกริวันโดหมู่บ้านเล็กๆที่สวยงามแปลกตาท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียวชอุ่มมีชายหนุ่มสองคนชื่อเจและทิวาอาศัยอยู่ตั้งแต่อายุยังน้อย พวกเขาเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแบ่งปันเสียงหัวเราะความฝัน และการผจญภัยร่วมกันแต่ภายใต้มิตรภาพของพวกเขาที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ พวกเขาได้วางความลับที่โหยหาอะไรที่มากกว่านั้นไว้ เจและทิวารู้สึกถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งมาโดยตลอด ความผูกพันที่นอกเหนือไปจากมิตรภาพเท่านั้น แต่ความกลัวต่อการตัดสินและการปฏิเสธของสังคมทำให้พวกเขาไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา พวกเขากลัวว่าความรักของพวกเขาจะไม่ได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบตัวพวกเขา เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีเจและทิวาก็เริ่มต้นเส้นทางที่แยกจากกัน โดยแต่ละคนแบกภาระความรักที่ซ่อนเร้นไว้ เจกลายเป็นจิตรกรที่มีทักษะ ในขณะที่ทิวามีอาชีพด้านดนตรีพรสวรรค์ของพวกเขาเจริญรุ่งเรือง แต่หัวใจของพวกเขายังคงถูกกดดันด้วยคำพูดที่ไม่ได้พูด วันหนึ่งเห็นโชคชะตาก็เข้ามาแทรกแซง และเพื่อนทั้งสองก็พบว่าตัวเองกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในหมู่บ้านอันเป็นที่รักของพวกเขา ความทรงจำในวัยเด็กที่พวกเขามีร่วมกันหลั่งไหลกลับมา และอารมณ์ที่ไม่แสดงออกของพวกเขาก็กลับมาอีกครั้ง ด้วยดวงตาที่สั่นเทาและหวาดกลัว พวกเขาจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตน ไม่ว่ากฎที่ตามมาจะเป็นอย่างไร ใต้ร่มเงาของต้นโอ๊กใหญ่พวกเขานั่ง สายตาของพวกเขาจ้องเขม็งไปด้วยความกังวลใจและความคาดหวังที่ปะปนกัน ในที่สุดเจหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดว่า ที่ว่าเพื่อนรักของฉันมีบางอย่างที่ฉันเก็บซ่อนไว้ในใจมานานแสนนาน ฉันรักคุณไม่ใช่แค่ในฐานะเพื่อน แต่ด้วยสุดจิตวิญญาณของฉัน ที่ว่าเต็มไปด้วยอารมณ์ยิ้มทั้งน้ำตา เจเพื่อนรักของฉันคุณสะท้อนความปรารถนาของหัวใจฉันเอง ฉันรักคุณมาตั้งแต่สมัยเด็กๆและความรักนั้นก็แข็งแกร่งขึ้นตามกาลเวลาเท่านั้น ในขณะนั้นขณะที่รังสีอันอ่อนโยนของดวงอาทิตย์อาบด้วยการโอบกอดอันอบอุ่นพวกเขาตระหนักว่าความกลัวของพวกเขาไม่มีมูล พลังแห่งความรักของพวกเขาเหนือกว่าการตัดสินของสังคม และความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งเกินกว่าจะถูกทำลาย พวกเขาโอบกอดหัวใจของพวกเขาพันกันและความรักของพวกเขาวาดภาพโลกด้วยสีสันและท่วงทำนองที่สดใส ข่าวความรักของพวกเขาแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน และแทนที่จะดูถูกหรือปฏิเสธผู้คนกลับโอบกอดพวกเขาอย่างอ้าแขน ความรักมีชัยชนะสอนหมู่บ้านถึงความงดงามของการยอมรับและความเมตตา เจและที่ว่ากลายเป็นแสงสว่างแห่งความหวัง เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นยอมรับเอกลักษณ์ของตัวเองและเฉลิมฉลองความรักในทุกรูปแบบ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเจและที่วาใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุขและอิสรภาพในการเป็นจริงเพื่อตัวเอง เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานเหนือกาลเวลาเตือนใจคนรุ่นต่อต่อไปว่าความรักไม่มีขอบเขตและมิตรภาพที่แท้จริงสามารถเบ่งบานเป็นความรักที่คงอยู่ตลอดไป ดังนั้นในหมู่บ้านที่เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นขึ้น เรื่องราวความรักของพวกเขาจึงถูกฝังอยู่ในหัวใจของทุกคนที่ได้ยินเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งความรัก มิตรภาพและความงดงามของการซื่อสัตย์ต่อตนเอง จบบริบูรณ์